แปดสิบแปด ดวงจิตที่ล่องลอย เรื่องทั้งหมดมันเกี่ยวเนื่องกัน เกี่ยวข้องกับเธอทั้งสอง ในขณะเดียวกันก็เกี่ยวกับฉันด้วย หล่อนคือดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอ หล่อนมาสื่อสารกับเธอในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่ง ซึ่งตอนนั้นเธออาจจะอยู่ในช่วงวัยเยาว์ หล่อนก็เลยสำแดงภาพจำจากช่วงเวลานั้นออกมา รวมถึงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์อื่นๆของเธอ พวกเขาต้องการให้เธอไปเป็นหนึ่งเดียวกับเขา ซึ่งมันก็คือความต้องการอย่างเดียวกับฉัน ถ้าอย่างนี้จะเรียกว่าดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผม หล่อนเป็นตัวท่านด้วยอย่างนั้นใช่ไหมครับ ทั้งใช่และไม่ใช่ ถ้าจะพูดให้ตรงกับความเป็นจริง คือดวงจิตสายสัมพันธ์ของเธอ เป็นส่วนหนึ่งของฉันมากกว่า ขณะนี้ดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอดวงนี้กำลังรอคอยเธออยู่ หล่อนยังไม่ยอมมาเกิดที่ดาวถึงร่านี้ เพราะหล่อนกำลังรอคอยการมาอยู่ร่วมกัน ซึ่งในกลุ่มของเธอทั้งหมดตอนนี้ ขาดแค่เธอเพียงคนเดียว ขาดผมคนเดียว ใช่ ขาดเธอคนเดียว กลุ่มดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของเธอ ก็จะสมบูรณ์ และทุกคนได้มาเกิดที่โลกนี้กันหมด ยกเว้นเธอ กับดวงจิตของหล่อนคนนี้ ตลอดเวลาเธอล่องลอย อยู่ในอวกาศ เพื่อรอที่เธอกับหล่อนจะได้พบกัน หล่อนได้อาศัยช่องทางการสื่อสาร ระหว่างเธอกับฉัน เพื่อบอกความมีตัวตนของเธอ ผ่านกระบวนการที่เรียกว่าความฝัน แล้วกลุ่มดวงจิตที่เป็นสายสัมพันธ์ของผม ที่เกิดที่นี่ ตอนนี้พวกเขาอยู่ที่ไหนกันล่ะครับ เธอจะได้พบกันแน่นอน อันที่จริง เธอก็เคยพบกับพวกเขามาแล้วเกือบทุกคน ใครกันครับ ท่านคงไม่ได้หมายถึงคนที่มาเจอผมในช่วงเวลาที่ผ่านมานะครับ นั่นล่ะ ไม่ผิดเลยสักคน เธอตอบ มีน นาภา โคฮารุ มัตสุดา เดอะวิน ท่านหมายถึงคนเหล่านี้นะหรือครับ ทุกคนที่เธอเอ่ยชื่อมาใช่ทั้งหมด แต่ที่จริงมีมากกว่านั้น ยกเว้นหล่อนคนนี้ที่รอคอยการกลับมาของเธอ ซึ่งตอนนี้หล่อนก็ได้มาเกิดในครรภ์ของภรรยาของเธอแล้ว ฮะ หมายความว่าเด็กผู้หญิงที่ล่องลอยอยู่ในอวกาศคนนั้น จะมาเกิดเป็นลูกของผมงั้นหรือครับ ใช่ เอ้า ถ้าอย่างนั้นเธอก็ไม่ใช่เนื้อคู่ที่รอคอยผมมานานแล้วสิครับ เพราะตอนนี้เธอกลายเป็นลูกผมไปแล้ว การมาอยู่ร่วมกันในความหมายของจักรวาลอาจไม่ได้หมายถึงการเป็นสามีภรรยากันเท่านั้นเพราะว่าความรักของทุกคนที่อยู่ณที่แห่งนี้ไม่มีอะไรที่ต่างกันเลยระหว่างความรักแบบสามีภรรยาความรักแบบพ่อลูกหรือเพื่อนบ้านกันเมื่อหล่อนคนนั้นมาเกิดบนโลกใบนี้เธอจะมีรูปร่างหน้าตาแบบที่เธอเคยเห็นฉันอยู่ในตอนนี้นี่คือภาพจิ๊กซอว์ของจักรวาลที่แอบเผยให้เธอเห็นก่อนซึ่งจริงๆเธอจะได้รู้ความลับนี้ก็ต่อเมื่อลูกของเธอเติบโตเป็นเด็กผู้หญิงแล้วในอีกเก้าปีข้างหน้าอ๋อผมเข้าใจแล้วผมสงสัยมาตลอดว่าเด็กผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันทำไมมาปรากฏต่อผมตลอดที่แท้เรื่องมันเป็นอย่างนี้นี่เองผมพูด ผมนึกขึ้นมาได้แล้วหลายครั้งในชีวิตที่ผมเกิดวิกฤตการณ์ทางความทุกข์เธอจะมาปรากฏต่อผมมาปลอบใจผมซึ่งบางครั้งผมก็ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่เธอพูดนั้นหมายความว่าอะไรรู้แต่เพียงว่าเมื่อได้ยินเสียงของเธอแล้วมันทำให้ผมรู้สึกดีขึ้นสบายขึ้นล่าสุดผมเจอกับเธอตอนที่ผมอกหักจากแฟนเก่าครั้งนั้นผมไม่ได้นอนมาหลายคืนผมจำได้แม่นเพราะเหตุการณ์นี้เพิ่งเกิดได้ไม่นานเธอบอกผมประมาณว่าความทุกข์ที่กำลังเกิดขึ้นกับผมในตอนนั้นเป็นเพียงแค่สิ่งที่ใช้เปรียบเทียบว่าความสุขที่แท้จริงเป็นอย่างไรตอนนั้นผมฟังแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่แต่มาถึงตอนนี้ผมเข้าใจแล้วเข้าใจมากๆด้วยเพราะว่าสภาวะแห่งความสุขแบบนิรันดร์นั้นกำลังอยู่รอบๆตัวผม ครั้งนั้นเธอปฏิบัติต่อสถานการณ์นั้นได้ดีเธอยอมศิโรราบต่อความทุกข์เธอให้อภัยคนที่ทำให้เธอทุกข์ได้ด้วยใจที่บริสุทธิ์เธอไม่ได้กระทำการใดๆให้เกิดการผูกกรรมต่อเธอคนนั้นอีกวาระกรรมหรือเงื่อนไขนั้นของเธอจึงเป็นโมฆะไปและเงื่อนไขนั้นก็ถือเป็นเงื่อนไขสุดท้ายที่เธอต้องเผชิญบนโลกใบนั้นนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเธอก็ไม่หลงเหลือภาระกรรมให้ต้องทดสอบอีกจิตวิญญาณของเธอได้ปลดเปลื้องพันธนาการจนหมดสิ้นแล้วเมื่อเธอเข้าสู่สภาวะแห่งการไร้ภาระกรรมเธอจึงมีโอกาสเลือกว่าจะอยู่บนโลกเดิมของเธอต่อไป หรือจะไปอยู่ยังโลกใหม่ที่มีแต่ความสุขและมีชีวิตเป็นนิรันดร์นี้เลย แล้วหลังจากนั้นเธอก็เลือก ผมหรือครับที่เป็นคนเลือก ใช่ เธอเลือกที่จะไปหยิบสิ่งพิมพ์นั้นจากฉัน เธอเลือกที่จะไปยังสถานที่ที่เป็นประตูทางเชื่อมแห่งนั้น เธอเลือกที่จะเดินและวิ่งรอบประตูนั้นตามเวลาที่กำหนด ถ้าวินาทีนั้นเธอไม่เลือกที่จะทำตามที่ฉันบอก เธอเดินกลับไปนั่งกับเพื่อนๆ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะไม่เป็นแบบที่เธอเห็นนี้ ทุกอย่างล้วนเป็นการเลือกของเธอทั้งสิ้น